จุดปวดตรงไหน ปวดคอใช่ไหมตอนนี้ยังปวดอยู่ไหม
เป็นไทรอยด์เป็นไทรอยด์
ปวดอยู่ปวดคออยู่ ตรงไหนจุดปวดอีกคอที่เดียว โอเค เดี๋ยวขออนุญาตลงไปวิทยาทานหน่อยนะ แตะคอก็พอแล้ว นี่หลวงพ่อปาน อาจารย์หลวงพ่อฤาษีลิงดำลูกอมรุ่นแรกเลย2450เกิดกันยัง ผมก็ยังไม่เกิดเลย <laughs> นี่ไปทำบุญสัก500ก็ดีแล้วนะวัดไหนก็ได้เนี่ย ทำร้านนี้สงฆ์อ่ะ อุทิศให้กับอะไรเนี่ย นี่เขาโดนพวกคุณใส่นะ
เหรอ
ลมเพลมพัดมีคนบอกเปล่า
ไม่มีคนบอก
ไปทำบุญ ชำระหนี้สงฆ์500อุทิศให้กับ อสุรกายพญานาคเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมดอ่ะ แค่นั้นก็พอแล้ว หายแล้วนี่มีอะไรแล้วนี่ผมอุทิศไปแล้ว ลองดูที่หายปวดไหม ฮะ เป็นยังไง ถ้ามันไม่เจ็บ เบาขึ้นเราก็รีบไปทำบุญ
แล้วเสริมดวงให้หน่อยค่ะ
โอ้นี่กันเสริมไปหมดแล้วเนี่ย
เสริม
เอารวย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 
รวยรวยรวย
พ่วงรวยรวยรวย